สวัสดีค่ะทุกคนพบกับด้วยดาบาฮากิมแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา อ่านหนังสือ ครอบครัวตึงหนืดนั่นเองนี่ ครอบครัวตึ๋งหนืดตอนเที่ยวต่างแดนแบบสุดตึง เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดดูนะ นี่ตอนที่1ชิงตั๋วเครื่องบินฟรี ขอต้อนรับเปิดเทอมครับค่ะ เขียนไดอารี่ปิดเทอมกันมาใช่ไหม ครับค่ะ เสร็จแล้วครับ จริงเหรอ ไดอารี่ผม ยืด นี่มันตารางอาหารไม่ใช่หรอ วันที่3เมษายน ฟ้าใส วันนี้ฮารุเลี้ยงไส้กรอก ตอบแทนที่ฉันไปช่วยยกของ 4เมษายน ฝนทำให้อยากกินบะหมี่น้ำ ขอให้แม่ทำให้กินดีกว่า 5เมษายน ฟ้าใส อากาศสดใส แต่แม่ไม่ยอมซื้อไก่ให้กินเศร้าทีที นี่มันตารางอาหารไม่ใช่หรอ เขียนแต่เรื่องกินละสิ แอบดูไดอารี่คนอื่นได้ไง ตะกละสมกับเป็นนาย ฮึฉันก็แค่เด็กเจริญอาหาร หือ ทำไมนายโทรมจัง โทรมที่ไหนฉันก็แค่นอนน้อย คนรวยๆอย่างนายนอนน้อยเป็นด้วยหรือ ใช่ <sighs> หรือว่าติดเกมจนอดหลับอดนอน นั่งเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน ยืด ไม่มีอะไรช่วงปิดเทอม ฉันไปเที่ยวยุโรปมา ก็เลยเหนื่อยมาก ตอนนั่งเครื่องบินกลับหลับมาตลอดทางเลย ทำอะไรของนาย เฮือก วาก ทำไมล่ะ ฉันพลาดที่เที่ยวดังๆไปหรอ ไม่ใช่ นายพลาดอาหารบนเครื่องบินเพราะมัวแต่นอน นี่คือความอับอายของลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายยังไง เป็นฉันจะกินสัก100จาน เขมือบตลอดที่บินเลย นั่งกินไก่บนท้องฟ้าโรแมนติกมากๆ ใครจะให้กินขนาดนั้น เพ้อเจ้อ นักเรียน คุยกับเพื่อนได้นะ แต่ไม่ใช่ในชั่วโมงเรียนของการเปิดเทอมวันแรก เปีย ไม่ได้เจอเพื่อนนานก็ต้องเมาส์กันหน่อย เฮ้ ออกไปยืนข้างนอกห้องเรียน ฉันโดนไปด้วยเลยเห็นไหม ห้องคอมพิวเตอร์ โรงเรียนเลิกแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะจะได้หายเซ็ง พูดแต่เรื่องกินไม่เบื่อบ้างหรือไง ฉันจะส่งเรื่องเรียงความไปประกวด เพื่อจะได้รางวัลกระเป๋าเจ้าหญิง กระเป๋าเจ้าหญิงหรือ อย่างเธอเนี่ยนะจะได้รางวัล ครั้งที่แล้วฉันก็ได้ คูปองกินบุฟเฟ่ชาบูที่แม่เอาไปขายต่อใช่ไหม ใช่ ได้รางวัลที่กินไม่ได้ก็เหมือนไม่ได้รางวัลนั่นแหละ ส่งไปประกวดบ่อยๆแบบนี้พี่ๆเขาคงจะเอ็นดูฉันบ้าง มโนไปเรื่อย 10 วันต่อมา กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วค่ะ ฮารุลูกทำอะไรลงไป อะไรคะ อะไรเธอแอบสั่งไก่มากินหรือ ไม่ใช่นายนะ ขวับแวก มีรางวัลแพ็กเกจทัวร์ยุโรปส่งมาให้ลูก จริงเหรอคะ คุณฮารุ คุณได้รับรางวัลที่1แพ็กเกจทัวร์ยุโรป ทาง กรี๊ด จริงเหรอเนี่ย เราเขียนเรียงความได้ว่ารางวัลที่1จริงๆ ส่งไปบ่อยจนเขาสงสารน่ะสิ แฮมอะแฮม ถ้าเอาไปขายเราจะได้เงินเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน1 ปีเลยนะคะ ไม่เอา รางวัลระบุชื่อฮารุน่ะ ขายต่อไม่ได้ยังไงก็ต้องไป งั้นก็ช่วยไม่ได้ ผลัก ฮารุทำให้เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ปูน ต้องกินอาหารบนเครื่องบินให้เต็มที่ รางวัลได้ให้เดินทางได้3 คนนะคะ อ้าว ใครจะได้ไปไม่รู้ แต่คนที่ไม่ได้ไปแน่ๆ ฮารุเด็กเกินไปที่จะไปเที่ยวเมืองนอกเสียดายเงิน ฮารุไม่ต้องใช้เงินเที่ยวหรอก เด็กที่อายุต่ำกว่า 24 เดือน ขึ้นเครื่องบินฟรี จริงเหรอ ว้าว แหกแหก ทารกที่เอาแต่กินกับอื้อแต่อยู่ดีๆก็ได้ไปเที่ยวเมืองนอก คารุไม่ได้ไปก็ขาดทุนแย่ถ้างั้นแม่ก็ต้องไปดูแลคารุด้วย ขี้โกง แม่ก็ต้องไปกับลูก ขี้โกงอะไรที่ไหน ฟู้ถ้างั้นก็เหลืออีกแค่หนึ่งที่ ปู่แก่แล้วนี่คงเป็นโอกาสสุดท้าย มามุกนี้เลย ไปหาหมอครั้งที่แล้วปู่ยังมาอวดว่าอายุจะยืนอีก30 ปี เราก็โม้ไปดันจำได้อีก เสียสละให้คนแก่บ้างสิ ผมต้องไปเปิดหูเปิดตาเพื่อการทำงานนะครับ ให้เด็กไปเรียนรู้โลกกว้างดีกว่า หยุด ถ้ายังทะเลาะกันจะให้ฮารุไปคนเดียวแล้วขายอีก2สิทธิ์นะ ใครทะเลาะกัน เราแค่คุยกัน กลมเกลียว คุณพ่อเอง ก็ไม่เคยไปต่างประเทศฮารุก็เองก็จะได้มีประสบการณ์